อะไรอ่ะว่างั้นแหละใช่ไหม ใช่ไหม อะไรนะคะ หน้ากากทุเรียนได้ดูได้ดูใช่ไหมครับ ได้ดูแต่ว่าไม่ได้ชอบหน้ากากทุเรียนหรอกเนาะชอบหน้ากากอื่นใช่ไหม อ๋อโอเคเดี๋ยวนี้เด็กเขา <laughs> แบบนี้เนาะ มีใครมีใครมีใคร ได้ได้ติดตามรายการ The Masked Singer บ้างไหมฮะ ได้ดูไหมฮะได้ดูไหมฮะ ดูมากก็วันนี้ถึงได้มีแฟนคลับเด็กๆเยอะขึ้นนะฮะบางทีผมก็ทำให้ผมแบบว่าเอ๊ะผมอยู่ในช่องเก้าการ์ตูนหรือเปล่าตอนเช้าทำไมเด็กเยอะจังนี่พี่ทอมเองนะครับไม่ใช่อัตตอเซเป้นะฮะ <laughs> ก็ นานๆทีมาเล่นอีเวนต์นะฮะผมก็ จะตื่นเต้นหน่อยก็วันนี้มีเพลงมา ประมาณสี่ห้าเพลงนะแบบนี้เพลงที่ผมหยิบมาอีกเพลงนึงนะครับเป็นเพลงจากใน YouTube ที่ผมเคย cover ไว้เป็นเพลงของพี่โอปอวีไม่รู้ว่าที่นี่ได้มีใครติดตาม YouTube Channel ผมบ้างไหมครับมีไหมครับ ถ้ายังไม่มีวันนี้อย่าลืมกลับไปกด subscribe นะฮะโอเคไหมฮะ โอเคไหมฮะโอเคเราไปฟังเลยดีกว่านะฮะเพลงต่อไปคนที่ไม่ใช่นะฮะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ โปเต้เหรอครับอันนี้เขินหรือเหม็นไม้พี่ครับ <laughs> หยอกหยอก อะไรนะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเราช่วยกันร้องนะครับ อาจจะเป็นเพราะเธอ ไม่ชอบดอกไม้ อาจจะเป็น เพราะเธอ ไม่ชอบขนมที่ให้ อาจจะเป็น เพราะเธอ ไม่ชอบเพลงที่ฉันร้องไม่ชอบแหวนที่มอบให้ ไป ฉันเพิ่งเข้าใจความจริงบางอย่าง ความจริงได้แสนจะทรมานว่าสิ่งที่มอบให้จากคนที่ไม่ใช่ สุดท้ายก็เท่านั้น คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คนที่เธอจะ ให้ความสำคัญ ไม่ใช่เราต้องเข้าใจ แม้จะพยายามมาสักแค่ไหน ฉันคงเป็นแค่ฝุ่น ไม่มีอะไร ว่าคนที่ไม่ใช่ก็ได้ตรงนี้ อาจจะเป็นฉันเองที่ไม่เคยถามอาจจะเป็นฉันเอง ที่คิดว่าเธอมีใจ อาจจะเป็นฉันเอง ที่ต้องเก็บไว้ ในความฝันแค่เพียงคนเดียว ฉันเพิ่งเข้าใจความจริงบางอย่าง ความจริงที่แสนจะทรมานสิ่งที่มอบให้จากคนที่ไม่ใช่ สุดท้ายก็เท่านั้น คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คนที่เธอเธอให้ความสำคัญ ไม่ใช่เราต้องเข้าใจ แม้จะพยายามมาสักแค่ไหน แต่ฉันคงเป็นแค่ฝุ่นไม่มีแม้อะไร ว่าคนที่ไม่ใช่ก็ได้ตรงนี้ คงเป็นใครก็ได้ที่
ไม่ใช่ฉัน คนที่เธอทำ
ให้ความสำคัญ ไม่ใช่เราต้องเข้าใจ แม้จะพยายามมาสักแค่ไหน ฉันคงเป็นแค่ฝุ่น ไม่มีแม้ค่าอะไร ว่าคนที่ไม่ใช่ ก็ได้ คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน คงเป็นใครก็ได้ ว่าคนที่ไม่ใช่ ก็ได้ตรงนี้